สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพระคำข้าวรุ่นสองกันนะครับ เป็นพระดี พุทธคุณดี มวลสารดีนะครับ เป็นอีกหนึ่งพระดีที่น่าใช้นะครับ จำนวนการสร้างเยอะ แล้วก็เก๊เยอะครับ แล้วก็เก๊ค่อนข้างดีด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูโดยรวมกันนะครับ เนื่องจากจำนวนการสร้างเยอะก็จะมีพิมพ์ที่แตกต่างออกไปเยอะ มีลักษณะความแตกต่างของผิวสภาพผิวอีกเยอะนะครับ แต่วันนี้เราจะเน้นหลักการดูเก๊แท้นะครับ เน้นแยกเก๊แท้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยเจาะลึกรายละเอียดเรื่องพิมพ์กันอีกทีนะครับ วันนี้เราจะมาดูโดยรวมกันก่อนนะครับ นี่ครับ จะเป็นองค์แรก อันนี้ก็จะเป็นองค์แรกนะครับ โดยรวมนะครับ คราบน้ำมันตังอิ๋วผุดนะครับ ขอบข้างนะครับ ใบหน้าขอบข้าง สภาพพระมีหลายรูปแบบมากนะครับ แต่จะมีเกณฑ์ในการดูแยกเก๊แท้ในลักษณะเดียวรูปแบบเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นโซนผิวขาวนะครับ จะมีความวิบวับนะครับของผิว มีหลายโซนมากผิว อันนี้ก็จะขึ้นปุยนะครับ มีความฟูของผิวค่ะ อันนี้จะเป็นปิดทองนะครับ พระสร้างในคราวเดียวกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของสภาพองค์พระ อยู่ที่กรรมวิธีการเก็บด้วยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน แต่พระสร้างอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ เป็นพระที่สร้างในยุคเดียวกัน แต่มีความแตกต่างของสภาพผิวที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากนะครับ เนื่องจากมวลสารอาจจะอ่อนไหวต่อสภาพอากาศนะครับ ก็เลยทำให้สภาพผิวที่มีความแตกต่างกันเยอะมากนะครับ ถ้าเดิมๆเลยสภาพก็จะเป็นผิวแป้งนะครับ สังเกตจากผิวแป้งได้ ก็จะเห็นได้ชัดครับ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ จะต้องมีความคมชัดนะครับ พระต้องมีความคมชัดนะครับ รายละเอียดจะเห็นได้ชัดนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ละเอียด มีความลึกนะครับ ร่องแขน แต่พิมพ์ตื้นก็มีนะครับ ถึงจะเป็นพิมพ์ตื้นก็ต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ นี่โดยรวม เป็นหน้าหลวงพ่อนะครับ แขน เรามาสังเกตด้านหน้ากันเลยนะครับ ก็ยัน สองข้างนี้นะครับ ของแท้นะครับ ยันจะชัดเจนนะครับ คม ยันจะชัดเจนคม พอดีมี ของที่ ไม่แท้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหยิบมาวางรวมให้เห็นชัดเจนไปเลยเปรียบเทียบกันเลยนะครับ สามองค์ด้านบนนี้นะครับ จะเป็นพระไม่แท้นะครับ ถ้ามองเผินๆมองผ่านๆถ้าคนยังไม่เข้าใจนะครับ อาจจะพลาดได้เลยนะครับ เพราะ ถือว่าอยู่ในองค์รวมที่มีความใกล้เคียงอยู่ แต่เราเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันอีกทีนะครับ สังเกตตรงยันนะครับ ยันนี่นะครับของแท้นะครับ จะมีความคมลึกนะครับ แล้ว ไม่บิดเบี้ยวนะครับ นี่นะครับ คมชัดไม่บิดเบี้ยว ไม่เพี้ยนนะครับ ตัวยันไม่เพี้ยนนะครับ ลองดูเทียบกับของเก๊ดูนะครับ ของไม่แท้นะครับ นี่นะครับ ตัวยันจะไม่คมชัดลึก จะมี ความขาดนะครับ ยันไม่คมนะครับ มีผิดเพี้ยนนะครับ บิดเบี้ยวนะครับ ตัวยัน องค์ที่สองนะครับ ตัวยันก็จะมีความผิดเพี้ยนนะครับ มีเนื้อเกิน บิดเบี้ยวนะครับ ที่สามนะครับ ก็จะลักษณะเดียวกันนะครับ เกินบิดเบี้ยว อันนี้น่าจะเป็น พิมพ์บัวหลายจุดนะครับ เก๊ส่วนมากถ้าทำมาแล้ว ส่วนมากจะทำเป็นบล็อกนิยมเลยนะครับ พยายามสังเกตถ้าบล็อกนิยมนี่ก็ต้องระวังพยายามสังเกตดูดีๆนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ด้านหน้านะครับ สังเกตขอบนะครับ ขอบ จะตัดลงไปเลยนะครับ ตัดขาดลงไปเลย นะครับ ขอบจะเท่ากันทั้งสี่ด้านนะครับ แล้วก็จะติดชิดนะครับ ขอบ นี่นะครับ ทั้งสี่ด้านนี้ จะไม่บิดเบี้ยวนะครับ ขอบสี่ด้านจะ ได้ขนาดนะครับ เป็นฉากลงไปเลยนะครับ ไม่บิดเบี้ยวนะครับ ถ้าของเก๊ สังเกตนะครับ ขอบจะมีการบิดเบี้ยวนะครับ มีเนื้อเกินออกมาครับ มีความเฉียง เฉียงฉลับไปนะครับ ไม่ตรงฉับลงไปทีเดียวนะครับ ขอบจะ ขอบจะมีบิดเบี้ยวนะครับ ผิดเพี้ยนนะครับ นี่ขอบก็จะเนี่ย ถ้ามองด้านตรงก็จะเห็นเนื้อเกินออกมานะครับ ทั้งขอบ แต่ถ้าของแท้ขอบจะตัดลงไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ของแท้ทั้งสามองค์ขอบจะไม่บิดเบี้ยวนะครับ เนี่ยนะครับ จะมีเนื้อเกินออกมา ขอบจะไม่ตรงไม่ไม่ ไม่ชัดเจนนะครับ สังเกต หลักๆเลยนะครับ ก็คือจะตัดลงไป จะมีการตัดลงไปนะครับ นี่นะครับ ถ้ามองด้านข้างเรามองตรงๆอย่างนี้นะครับ จะไม่เห็นส่วนเนื้อเกินด้านข้าง ออกมานะครับสำหรับพระแท้นะครับ แต่ถ้าเป็นพระเก๊นะครับ เรามองอย่างนี้ครับ เราจะเห็นส่วนที่เป็นเนื้อเกิน ยื่นออกมานะครับ นี่นะครับ จะเป็นองศาเฉลียงนะครับ ที่จะเป็นเฉียง เฉียงเฉลียงออกมานะครับ สังเกตคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือส่วนมากแล้วขององค์แท้จะตัดลงลงไปเลยนะครับ ขอบด้านข้าง จะเท่ากันสี่ด้านนะครับ และตัดตรงลงไปเลยนะครับ องค์พระมีความลึกความคมนะครับ องค์พระจะมีความคมลึกชัดนะครับ ยันคมไม่เพี้ยน <coughs> ขอบสี่ด้าน เท่ากันนะครับ เรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่โยเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ขอบสี่ด้านจะไม่โยเอียง ของเก๊จะเอียงนะครับ ของเก๊ ของเก๊จะมีเนื้อเกิน มีเอียง มีบิดเบี้ยวนะครับ แต่ของแท้จะตรงฉับลงไปเลยนะครับ เหมือนตัดฉับ ถ้าสังเกตดีๆของเก๊จะมีเฉลียง เนื้อเฉลียง ออกมานะครับ เอามาดูองค์พระนะครับ ฟอร์มองค์พระ จะต้องเต็มฟอร์มนะครับ ก็คือ พระเต็มนะครับ ไม่หด นะครับ ของแท้ องค์พระจะแน่นเต็มฟอร์มนะครับ มีความคมชัด เนี่ยครับแน่นเต็มฟอร์ม ส่วนของเก๊นะครับ พระจะมีความหดนะครับ มีความหดและก็เล็กกว่านะครับ ถึงพระจะคมชัด ถ้าเรามองนะครับ แต่ว่าจะมีความฟอร์มจะจะหดกว่านะครับ ฟอร์มไม่เต็มเหมือนพระแท้นะครับ ลักษณะฟอร์มพระจะ หดกว่าเล็กกว่า เพราะมีการ ถอดพิมพ์มานะครับเก๊จะหดกว่าสังเกตได้ แท้มีตื้นนะครับ แต่รายละเอียดทุกอย่าง พระคำข้าวมีตื้นนะครับ พิมพ์ตื้น แต่วันนี้เราไม่มีพิมพ์ตื้น แต่รายละเอียดทุกอย่างจะต้องคมชัดเหมือนเดิมนะครับ จะต้องมีความคมชัด ถึงแม้จะเป็นพิมพ์ตื้นนะครับ ไม่เบลอร์ มีความคมชัดไม่เบลอนะครับ แต่ของเก๊จะมีความเบลอนะครับ ลักษณะผิวเขาไม่ได้นะครับ จำลักษณะผิวนะครับ อันนี้จะเป็นผิวแป้งขององค์แท้นะครับ นี่นะครับ ผิวจะมีความฟูนะครับ แต่ว่ามีหลายโซนนะครับ อันนี้จะเป็นโซนโซนผิวออกขาวๆนะครับ มีผิวแป้งนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพระนะครับ เหมือนเดิมครับ ขอบทั้งสี่ด้าน จะได้ขนาดนะครับ ไม่บิดเบี้ยวผิดเพี้ยนนะครับ องค์หลวงพ่อนะครับ จะลึกเข้าไปในในองค์พระเลยนะครับ มีความลึกเข้าไปนะครับ และรายละเอียดก็จะคมชัดนะครับ อันนี้เป็นผิวแป้ง องค์หลวงพ่อจะมีความลึกเข้าไปนะครับ ถึงแม้จะติดไม่เต็มนะครับ แต่ความคมชัดจะต้องมีนะครับปิดทองนะครับ องค์หลวงพ่อลึกเข้าไปนะครับ ความคมชัดและสังเกตนะครับของแท้นะครับ บริเวณมุมที่กดลงไปนะครับ จะมีความเฉียงมนเป็นธรรมชาตินะครับ สังเกตขอบด้านในนี่ครับที่ที่ลงมานี่นะครับ จะมีความเฉียงลงมานะครับ และมนเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนของเก๊จะค่อนข้างตั้งนะครับ ตั้งแล้วมีความแข็งกระด้างนะครับ ไม่มนไม่มนสบายตานะครับ อันนี้นะครับ จะมีความเฉียงลงไปนะครับ แล้วก็มนขอบมนนี่ครับ มีความเฉียงนิดนึง มนสบายตานะครับ ขอบเท่ากัน ไม่โยเยนะครับ ไม่โยไม่เย และสังเกตว่า องค์แท้หลายองค์ที่ผม มีอยู่นะครับ ขอบตรงนี้จะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อ้วน จะค่อนข้างเล็กนะครับ แต่นี้เป็นแค่เพียงจุดสังเกตนะครับ ส่วนของเก๊นะครับ ขอบจะ หนาใหญ่ ค่อนข้างที่จะหนา หนาใหญ่ นี่นะครับ อันนี้ขอบจะเล็กๆบางๆแต่นี่เป็นจุดสังเกตเพียงเล็กน้อยนะครับ มาดูขอบข้างเลยครับ ขอบข้างนี้สำคัญเลยนะครับ ขอบ